วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันนะภาคพิเศษสำหรับวันนี้นะครับอ่าก่อนมือหวยออกนะก่อนที่ทางรัฐบาลจะประกาศผลการออกรางวัลมื้ออื่นนี่ก็สิโชคโกกันมันกันเลยได้พี่น้องหลายกูหลายคนหลายหม่องหลายแก่อะไรตัวไหนเนาะพี่น้องนะครับเว้าสู่กันฟังไงเด้อ <laughs> นะครับอ่ากะสำหรับทางช่องเฮาก็มาสรุปกันซะก่อนนะพี่น้องเนาะอ่าว่าอาจารย์ท่านใดลงเหลือยังบ่ทันลงอาจารย์ท่านใดเดี๋ยวแอดจิเอาเป็นชุดเก็บตกมาฝากพี่ฝากน้องกันต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาอ่าสรุปกันก่อนครับเพราะว่าก็หลายสำนักหลายอาจารย์อยู่พอสมมาพระควรสำหรับคลิปนี้ก็ได้ นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับอ่าเป็นแห้งเป็นแห้งเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับก็โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ที่บ่ทันได้กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็กดติดตามกันไว้นะพี่น้อง อ่าขอบคุณล่วงหน้ากันได้หลายกันแล้วกันนะครับ มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้อง อ่าพิจารณาเอาพี่น้องใส่วิจารณญาณได้พี่น้องเด้อ ครับกะ อ่ามา อ่าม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 าเบิ่งแนวทางมาสุดแนวทางกันสรุปสำหรับคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันนะพี่น้องนะเริ่มจากนะครับ เริ่มจากแนวทางของ นะวิ่งสายทหารใบแดงก่อนนะพี่น้องเนาะ สายทหารใบแดงเพิ่นให้มา อ่าวิ่งไปที่หนึ่งนะพี่น้องสายทหารใบแดงวิ่งไปที่หนึ่งหนึ่งวิ่งไปที่หนึ่งสิบล้านหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์มาสั่นเพิ่นว่าอ้าว แมนคือว่าแมนกับพิจารณาพี่น้องชื่นชอบก็จังจัดคัดกับพานพี่น้องนะครับสำหรับแนวทาง สำหรับต่อไปนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์เด่นกำลังวันพี่น้องเด่นกำลังวันให้มาที่หนึ่งกับศูนย์นะตรงกับอ่า อ่าตรงกับสายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะ ให้มาที่หนึ่งกับศูนย์พี่น้อง อ่าอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่สามเจ็ดสองนะครับสามเจ็ดสองสีมีบองวันนี้พี่น้องสีมาบอที่จังไหน พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของ ใช่ละ อาจารย์กรกาฬสินธุ์กันแล้วกันครับอ่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะฟันไปที่ห้าเม็ดเดียวคือห้างวดวันที่สิบหกนะครับฟันที่ห้า นะครับอ่ากับพิจารณาเลยพี่น้องชอบก็จัดขัดกับพันพี่น้องเนี่ยแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับอ่า แอดหนุ่มสุพรรณให้มาที่เด่นไปที่สามกับสี่นะครับจากชุดได้ที่สาม สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามพี่น้องสามตัวให้ไปที่เจ็ดสามหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับชุดงบหน่อยพี่น้องเด้องบหน่อยงบที่ว่าอ่าอยู่ในกลุ่มเพิ่นเพิ่นไหนมาที่เจ็ดแปดเจ็ดสี่แปดนะครับแอดมิน อ่า เอฟ ซี เพิ่นเบาสู่ฟังนะครับเพิ่นอ่าเบาสู่ฟังก็เลยแอดก็เลยมานำ อ่าเสนอให้พี่น้องได้พิจารณานะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณพี่น้องนะครับชอบก็จัดขัดกระพานได้พี่น้องเด้อ อาสำหรับชุดของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็ให้มาที่วิ่งรูดห้านะครับเพราะว่าประเด็นมาที่หาวิ่งฟันชุดฟันหาฟันหาไปแล้วเพิ่นก็รูดวิ่งรูดห้านะครับให้มาที่ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับอ่าหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดนะครับสำหรับแอด ก่อนอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับบ่แม่นแอด <laughs> อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะพี่น้องชื่นชอบกระจัดคัดใจกระพันด้วยพี่น้องเด้อ อ่างวดประหันหลุดไปของอาจารย์ก่อนเพิ่นก็ได้นะครับบ่ว่ากันนะพี่น้องมีเข้ามีหลุดเนาะ ต่อไปสายในใบแดงแอดฟินิกให้มาที่สองนะครับ ให้มาที่สองสองหนึ่งสองเจ็ดสองแปดนะครับพี่น้องแอดฟินิกได้พี่น้องเด้อสายในใบแดงพี่น้อง อ่าชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้อง ไปกันเร็วจังหน่อยนึงนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นแอดเอลาพี่น้อง แอดเอลาเพื่อนไหนมาโอ้ยางละเม็ดพี่น้อง ยางละเม็ดบนกับเม็ดนึงล่างกับเม็ดนึงนะครับบนให้มาที่สี่นะครับเม็ดเดียวคือสี่นะครับจับชุดได้ที่หกสี่ สำหรับล่างให้มาที่ศูนย์นะครับจับชุดให้ที่ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แปดนะพี่น้องเนาะนะครับสามตัวสามตัวบนให้มาที่สามหกสี่เจ็ดหกสี่แปด หกสี่พี่น้องนิ่นนักหกสี่พี่น้องนะครับสำหรับบนฟ้าด้วยพี่น้องเด้อ เอาชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้องสำหรับแอดเอล่ะพี่น้อง รู้สึกแอดที่มานำเสนอเป็น คลิปที่ เป็นงวดที่สองที่เอาของเพิ่นมาลงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของแอดใต้ฟ้านะครับแอดใต้ฟ้าให้มาที่เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เก้าแปดพี่น้องนะครับ ฟันไปที่เก้านะเม็ดเดียวคือเก้าหรือว่าตองเก้าพี่น้องเก้าเก้าเก้า <laughs> เอาหนัก ไปที่เก้าพี่น้องอ่ามักชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้อง อ่ะขออภัยพี่น้อง อ่ะขออภัย สายเขา ฮัลโหล เออ อยู่ไปซื้อของ อ่ะต่อไปเลยพี่น้องนะ ต่อไปเป็นของหนุ่มบรบือพี่น้องนะครับหนุ่มบรบือให้มาที่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้า แปดสองแปดหกแปดเจ็ดนะพี่น้องเอา ศูนย์มังหันมันแอดได้เนาะเนาะอาจารย์ได้เนาะ เห็นอยู่ดิ เนี่ยแอดเอลานะพี่น้องศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดศูนย์ห้านะครับอ่าศูนย์เก้ามีศูนย์แปดกับศูนย์ห้าแอดเอลาพี่น้องนะครับแล้วก็หนุ่มบรบือกับมีศูนย์ที่กันนะครับ อ่านี่ก็คือหนุ่มแนวทางของหนุ่มบรบือเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของหนุ่มบรบือต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็น แนวทางของเอาให้รวยงวดก่อนเข่าด้วยพี่น้องงวดก่อนรู้สึกว่าจะเข้าศูนย์ห้านี่แหละนะครับแต่จำบ่ผิดนะครับ เอาให้รวยหรือเป็นหาศูนย์บ่พี่น้องบ่แน่ใจพี่น้องประมาณนี้แต่ว่าเข่างวดที่ผ่านมานะครับ เด่นไปที่สองหกแปดนะครับอ่าแอดเอาให้รวยนะพี่น้องเนาะเด่นไปที่แปดนะครับจัดชุดแปดแปดเริ่มแตกเลยเด่นที่แปดนะครับเด่นแปดมากๆอ่าแปดสามแปดห้าแปดสี่แล้วก็แปดเก้านะครับแอดเอาให้รวยนะครับพี่น้องอ่าชื่นชอบกระจัดขัดกระพันพี่น้องนะครับแนวทางของแอดเอาให้รวยนะพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นของมะยมแดงนำโชคแอดมะยมแดงนำโชคนะครับรู้สึกว่าจะมีสองใบได้แอดมะยมแดงพี่น้องนะครับ มะยมแดงนำโชคให้มาที่เด่นไปที่เก้านะครับพี่น้องอ่าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่ชอบเก้าห้านะครับจับสามตัวให้ไปที่ศูนย์เก้าห้า หนึ่งเก้าห้า สี่เก้าห้าพี่น้องนะครับอันนี้เป็นชุดตัดเพิ่นนะครับสำหรับของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับ แอดมะยมแดงนำโชคเป็นตัดมาให้นะได้ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนะครับประมาณนี้เด้อครับเด้อ นี่ชุดเต็มเพิ่นนะครับ ชุดเต็มนี้ก็มีเห็นบ่พี่น้องนะเก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์สี่ศูนย์เก้าสองสี่สองเก้าห้าสี่ห้า ก็มีเก้าศูนย์เก้าสองนะครับเก้าห้าเห็นบ่ อ่าเก้าสี่บ่มีพี่น้องพยายามคุณมา เล่นไปที่เก้าห้าเนาะเก้าห้าตัวนี้นะพี่น้องอ่ะ นี่คือใบที่สองนะครับสำหรับแอดมาโยแบงนำโชคนะครับใบใบที่แรกก็แคปหน้าจอไว้แล้วไปพี่น้องอ่าแคปไปได้พี่น้องเด้อ ใบ อันนี้เป็นใบแรกพี่น้องที่ยิงที่ยิงผมสับสน อันนี้เป็นใบแรกอันที่เว้าว่าครับไปว่าหันเป็นใบที่สองนะครับแต่ว่าใบที่ตัดออกมาแล้วนะครับพี่น้องอ่ะเข้าใจตัวเนาะ นี่ใบแรก เอ้ยใบนี้ใบแรกนะครับ นี่ใบตัดออกมานะครับได้ประมาณนี้นะพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับอาจารย์สิงห์ให้วิ่งบนห้า กับเก้านะครับให้วิ่งบนห้ากับเก้า นะครับจับช่วงได้ที่หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดแปดห้านะครับ เด่นเด่นไปที่เก้าแปดห้ากับชุดรองเก้าห้านะครับชุดกันก็คือหกห้ากับเจ็ดห้าหลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือหนึ่งห้าเจ็ดนะพี่น้อง สลับวิ่งล่างสองกับเจ็ดนะครับวิ่งล่างสองกับเจ็ดเด่นไปที่เจ็ดได้พี่น้องเด้อจับชุดที่สองเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดพี่น้องอาอาจารย์สิงห์นะครับชื่นชอบแนวทางของอาจารย์สิงห์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ต้องขออภัยหลายนะครับสำหรับแนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักบางทีก็เข้าบางทีก็หลุดเนาะ คือว่านั่นแหละคิดคำนวณตามสถิติเพิ่นก็ได้นะครับบางเทื่อก็เข้าบางเทื่อก็หลุดหลุดก็คือหลุดพี่น้องนะครับทางช่องเฮาบ่ได้แก้ตัวเลขทางช่องเฮาเอาตรงๆ นะครับภาวะหลุดนี่ก็คือหลุดนะภาวะมาก็คือมาถือก็คือถือเข่าก็คือเข่านะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไป อ่าเป็นเลือกเพื่อนเลขเพื่อนให้มาพี่น้องเลขเพื่อนบอกมาเขียนวันที่ผิดได้พี่น้องเด้อ เขียนวันที่ผิด นะครับ เขียนวันที่ผิดได้พี่น้องเด้อเขียนเพิ่มเติมเด้ออย่าว่าสันว่าสีเด้อปฏิว่า อ่าบ่อันนั้นเด้พี่น้องเขียนวันที่ผิดนี่เขียนเป็นวันที่สิบวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับลืมเขียนบ่ถูกมือมันต่องวดนะพี่น้องเนาะ <laughs> เออมันต่องวดก็เลยเพื่อนไหนมาได้มาจากอ่า วัดแห่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะวัดแห่งหนึ่งเพื่อนไหนมาที่สองศูนย์ห้าแล้วก็เขียนหอยหาภาษีพี่น้องสิแปลว่าจะไหนเป็นปัญหาเป็นปริศนาในบ่หรือว่าสิเป็นสองศูนย์ห้าห้าบ่หรือจังไหนหรือว่าสองศูนย์ห้าแล้วก็ห้าห้าบ่เพื่อนให้มาจังซี่อันเพื่อนให้มาเทีนึงนี่พี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่น อ่าให้ให้แนวทางมาจังซี่เพิ่นเขียนให้จังซี่นะครับ หมู่เพิ่นเลยว่า เพิ่นให้มาจังซี่เด้อสั่นเพิ่นว่าเอ้าไปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำแหน่สั่นบัดเที่ยพี่น้องเฮาโชคเฮาหมานว่าสั่นเพิ่นว่าเอ้าก็พิจารณาพี่น้องนะครับแอดเขียนมาที่ผิด คลิปลงที่คลิปที่ลงไปเนาะจะเป็นคลิปใดจื้อบ่ได้นะครับแอดลงไปวันที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อต้องขออภัยหลาย <laughs> มันมันเป็นต้นงวดนะช่วงนี้นะพี่น้องเนาะเอาบ่ว่ากันนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของเจ๊คำนวณแม่นนะครับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อตัวนี้ก็ได้เจ๊คำนวณแม่นให้มาที่สูตรที่หนึ่งให้มาที่สี่เจ็ดศูนย์นะครับสูตรที่สองให้มาที่สามกับเจ็ด เด่นไปที่เจ็ดเด้อเจ๊นี่เพิ่นให้เด่นไปที่เจ็ดนะพี่น้อง จับชุดได้ที่สี่เจ็ด อ่าสี่สามสี่เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดและก็ศูนย์สามศูนย์เจ็ดพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้องเจ๊คำนวณแม่นนะครับงวดที่ผ่านมารู้สึกว่า เขาบ่ฮึบ่แน่ใจอ่ะจื้อบ่ได้พี่น้องเอ้าเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อแอดนี่ยอมรับว่าเป็นคนที่ลืมไว้ถ้าบ่เปิดเบิ่ง อ่าหลักฐานเดิมมันจื้อบ่ได้ดอกนะเพราะว่าเสนอมาขนาดบ่หลายอาจารย์เด้พี่น้องบ่หลายสำนักนี่นี่ซ้ำนี่แหละหน่อยๆซ้ำนี่แหละ <laughs> นะครับก็ยังลืมยังหลงอยู่นะพี่น้องเนาะอ่าส่วนว่าสิหลายอาจารย์คือหมู่เพิ่นคือซ่องใหญ่ๆเพิ่นว่ามือละลงมือละสองคลิปสามคลิปจังซี่ โอ้ยมันสิจื้อได้บัดทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของ นะครับแอดรัชนกมีโชคนะครับแอดรัชนกมีโชคให้มาที่สิบล่างห้ากับหนึ่งนะครับดักหน่วยล่างให้มาที่เก้ากับสี่ จับชุดที่เก้าห้าเก้าห้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับแต้มร่วมนะครับ แต้มล่างเพิ่นให้มาที่เก้ากับศูนย์พี่น้องแต่แต้มเข่าก็คือห้าสี่นะหรือเก้าหรือหนึ่งเก้านะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อสำหรับอาจารย์รัชนกมีโชคแอดรัชนกมีโชคพี่น้องนะครับ อ่าขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักขอบคุณข้อมูลทุกๆข้อมูลเด้อครับเด้อ อ่าต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ อ่าเอสมายมแดงเอ้ยมอแมนพี่น้องเป็นของอ่า แอดหมาน้อยคอยรักนะครับเป็นชุด อ่าเป็นชุดบนก่อนนะพี่น้องเนาะชุดบนฟ้านะให้มาที่ชุดบนสามแปดห้า นะครับสามแปดห้า สามแปดเจ็ด สามเก้าห้า สามเก้าเจ็ดนะครับ อ่าชุดสรุปชุดเน้นๆแปดหก แปดหก เก้าหก อ่าชุดรองก็คือแปดเจ็ดเก้าเจ็ดได้พี่น้องเด้ออ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อหาว่าหอดมืออื่นมาปฏิงงอันใดเป็นอันใดเนาะปฏิว่า <laughs> นะครับอ่าต่อไปเป็นชุดของหมาเอสหมาน้อยคอยรักนะครับให้มาที่ชุดล่างนะครับชุดล่างเน้นไปที่หก เจ็ดแล้วก็แปด หกเจ็ดหกแปดนะครับห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ เน้นหนักแคนๆหกแปดไม่เดียวพี่น้องหกแปด หกแปด หกแปดและหกแปดนะครับเอาชื่นชอบประจัดขัดกระพานพี่น้องแนวทาง อ่าแต่ละแนวทางย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องนะครับเป็นเพียงข้อมูลนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นเด้อ อย่าไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด อ่าย้ำอีกทีหนึ่งว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อหากว่ามักสำนักใดหรือว่า เบิ่งว่าท่านสำนักใดก็สามารถ ลี่กับเบิ่งได้พี่น้องเนาะเบิ่งหลายๆเทื่อก็ได้เบิ่งหลายๆรอบก็ได้นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกสำนักนะครับขอบคุณทุกๆอาจารย์ขอบคุณทุกๆข้อมูลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ อ่าขอ ให้ เอฟ ซี โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปังเฮงเฮงเรื่อยๆ เดินทางไปใช้มาใส่กระปลอดภัยเด้อครับเด้อกับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมให้พี่น้องมีเงินเต็มถุงอึ้งตึงนะครับพี่น้องมีเงินเต็มกระเป๋าสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ